ดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ออกมานาแต่เช้าก็บ่เช้าปานใดดอกก็สวยๆแดดออกแล้วล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งร้านกาแฟเพิ่นเพิ่นพร้อมที่สิเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นอุปกรณ์เพิ่นแล้ว พี่น้อง ร้านกาแฟเพิ่น ใกล้แล้วเพิ่นพร้อมสิเปิดแล้วสั่นเพิ่นว่า เออพา พาหลานมาหายายเตยพ่อกับแม่เขาสิกลับชลบุรีแล้วพี่น้อง พ่อกับแม่เขาสิกลับชลบุรีแล้วล่ะจ้าเลยพาหลานมาหา ยายเตย แต่หลานบ่ได้ไปน้ำดอกพี่น้องหลานก็สิอยู่น้ำยายนุ้ยนี่ล่ะ
มันไม่ยังหรอก หมอนกินหมด
พี่น้องโอ้
หมอนกิน
อันอันอันนี้เพิ่นเอามาไว้ทางนี้ติเอาซิซิซิแรกคือว่าสิเอาไว้ทางนั้น
ไม่ทันมันเลย บ่ค่ะยังมันบ่ค่ะยังมันไม่จะนั่งเมืองหนัง
โอ้ยสินั่งย้อนขา
นั่งเมืองหนัง
โอ้กาแฟห้อยขา
ไม่จะเบิ่งหนังไงวะ
บอสจะเวกเป็นกาแฟห้อยขาก็ได้
บ่ไม่ก็ยังว่านั่งเบิ่งหนัง นี่น้องกลับมากัน แสดงว่าว่าฉันนั่งเบิ่งหนังนี่จะมาหอยขาจังเลย
เอาก็ห้อยขานั้นเป็นตาห้อยขาพอดีเมีย
บางหูเติมปวดหลังปวดท้อง
อืม อืม
ปวดหลังขึ้นหน่าน่าจะปวดอยู่นะเมื่อคืนนี่
ไปหาหมออีกแล้ว
เมื่อคืนนี่ปวดคือดีลุกขึ้นไม่กินยาอีก
อาจ้าร้านกาแฟเพิ่น เพิ่นเอาอันอันอีหยังก็เพิ่นลูกอีหยังก็ลูกกงเตะ เอ๊ะลูกอีหยังเนี่ย นี่แม่
แต่แล้ว
อ่ะเพิ่นอันนี้
ลูกอย่างจะตามก็ ตามนั่นนะลูก
<laughs> เอามาไว้ทางนี้ที่แรกว่าสิไว้ทางนี้เด้เนี่ย ได้ยินว่าบัดนี้บ่ได้ไว้พี่น้อง อ่ะเข้ามาเบิ่งร้านกาแฟ แดดร้อน เตรียมมาแล้วพี่น้องเตรียมมาแล้ว เตรียมของเตรียมอะไรแล้ว อุปกรณ์
มันคิดว่าคืนหอดมันเดียว
ให้ไปแล้วรอบนึง
พี่น้อง
น้อยหายไปพอรอบนึงแล้วเดี๋ยวอีก
พ่อกับแม่เขาสิไปชลบุรีแล้ว
ฮะ ฉันจังสี่ก็มีคนคิดหอดติแม่ลูกฮะ
เอาหลานมาให้ยายเตย หลานมันมาบอกยายเตยว่าสิไปชลบุรีว่าซั่น
อ่ะจังสี่ก็มี
แต่ว่าหลานก็สิอยู่น้ำยายหนุ่ยนี่ล่ะ
จังสี่ก็มีคนคิดหอดติเสือ
แม่ยะตือว่าบ่เลี้ยงอ่ะกูบ่เลี้ยงดอก
อืม มันบ่เลี้ยงดอกกูบ่เลี้ยงมันดอกน่ะกูบ่เลี้ยงมันดอกน่ะกูชังมันเนี่ย
มื้อนี้พามาหายายเตยอีกอยู่เพราะว่า
เลี้ยงมันดอกน่ะ
แต่กล้องเธอมันเร็วไปเวียนหัวว่ะ มันต้องค่อยๆหมุน ตอนที่เธอถ่ายลงอะ ก็หมุนเร็วไปก็เวียนหัว
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิเปิดแล้วใกล้สิคลอดแล้วร้านกาแฟ เออเพิ่นเตรียมของแล้ว
หลังจากชิมแล้วเวียนหัวไปหลายรอบ
<laughs> ชิมแล้วก็เป็นอาการเมากาแฟบางหลายคนแล้วพี่น้อง <laughs>
เป็นพวงพวง นั่นอะไรกับตัว
ไม่บอก
ได้
พี่น้อง มาเด้อผู้ใดจะกินกาแฟ กาแฟวิ่งว่าวกินแล้ววิ่งทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอน
มีแต่ยายหนุ่ยหรอกคนอื่นก็บ่วิ่งหรอก
<laughs> ยายหนุ่ยแล่นอยู่บัดคืนพี่น้องเอ้ย นอนมาหลับ พูดละโอ
ก็ถามก็ได้ไป้ซื้ออันที่ไม่จริงหรอก
พูดนะพี่น้อง
บอกอย่างไรก็ผิดไปเปิดดอกกุหลาบ บอกถูกเวลา
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเปิดหน้าต่างออกก็จะไปเห็นภูเขาที่ไหนเนาะพูดนะพี่น้อง วิวดีดีมาเด้อพี่น้องเด้อร้านกาแฟวิ่งว่าวกลางทุ่งนา
ตัวเฮานี่เธอเลยเนี่ย
กาแฟวิ่งว่าวน้องเตยพี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว เริ่มจะเปิดแล้วจ้า
อันนี้เพื่อนที่เราปลูกเอง
อันนั้นถนนสายสองศูนย์หนึ่งนะพี่น้องและรถแล่นลุยๆอยู่เนี่ย ถนนสายสองศูนย์หนึ่งจ้าทั้งนี้แก้งคอทั้งนี้ไปภูเขียวจ้า ร้านกาแฟวิ่งว่าวอยู่ระหว่างกึ่งกลางไม่กึ่งกลางเท่าไหร่จ้าค่อนไปทางภูเขียวนะพี่น้องเนาะจากภูเขียวมาบ้านยายหนุ่ยมานี่ก็สิบห้าสิบหกกิโลจากแก้งคอมานี่ก็สี่ยี่สิบกิโลเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้า
ไอ้หลามานะนี่หลาคือดีแท้อยู่ดีแท้ น้ำว่าเผาสมบัติเสีย
น้องสิเจ็ดเลย
ร้านกาแฟ
นั่นนี่บ่ค่อยไปกิน
นั่นรถ สิไปชลบุรีพี่น้อง
อันพ่อมันบ่เสียว่ามันเป็น
เริ่มทำงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะมีลูกมีเต้าก็มาให้พ่อให้แม่ละเลี้ยง
หัวมันจะลูกตก
ว่ามันก่อระนาบ
กันบ่เลี้ยงก็หนีหลายพี่น้องเอ้ย หนีหลายๆ
ไม่ได้ยัง
นะ นายใจ ยาพอเงาะเฮ็ด กับยายนี่ว่ามื้ออื่น มื้ออื่นว่าเสียน ให้พ่อทองงอมาอั่น ไถกบฟางไว้เนาะพี่น้องเนาะ ไถกบฟางก่อนจ้า เพราะว่าไถกบฟางก็ดีไปหลายอย่าง หนึ่งกันไฟหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ สองก็ เป็นปุ๋ย เฟียงได้เป็นปุ๋ยในนาเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่ากี่ตันตะกี่ตันละบักหลายตันเลยล่ะ เป็นปุ๋ย เดี๋ยวให้พ่อทองงอเรามาไถ มื้ออื่นยายหนุ่ยก็สิได้ออกมานาคือเก่าล่ะพี่น้องเอาหลานมาพร้อม พ่อแม่เขาก็ไปเฮ็ดงานแล้ว ทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนามื้อนี้ลมเย็นดีดีพี่น้องเอ้ยร้านกาแฟก็รอเปิดอยู่จ้า เห็นซื้ออุปกรณ์เห็นซื้อหยังมาแล้ว ก็รอเปิดนะจ๊ะเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเขาเกี่ยวแล้วแล้ว เกี่ยวเขาแล้วแล้ว ทงให้ทงนะเดี๋ยวก็รอปีใหม่นะพี่น้องเดี๋ยวหญ้าซุมนี้ก็สิได้ ก็สิได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องร้านกาแฟอยู่ทั้งพุ่น ลูกสาวก็ลางานได้สามเดือนแล้วพี่น้อง ลาคลอดได้สามเดือนก็สิกลับไปเฮ็ดงาน อ่ะดิ้นรนต่อสู้กันไปนะพี่น้องเนาะผู้ใดก็ได้ ในรถอีแต๊กพ่อทองอ่ะ แล้วก็สิได้ไถนาต่อละพี่น้องเอ้ยตดปดอัน สาลี่ออกแล้วก็สิเอา หัวหมูมาใส่ไถนาต่อ บรรยากาศทุ่งนาเช้านี้ เด้พี่น้อง นั่นเด้ นี่พอทางงอตีเขา ตีเขาเราตีเอาพี่น้องเราบ่ได้อัน มือรถมาสีนบ่ทันได้แห้งเนาะอันบางนี้เกี่ยวลุ้นหมูน่ะแหม่ บ่ทันก็บ่ทัน บ่ทันได้ถอกอยู่จ้าพี่น้อง บ่ทันได้แก่ เนี่ยมันถึกไฟเนาะพี่น้องมัน อันเขามันย่านแสงเป็นว่าเขาย่านแสงแสงไฟยามมื้อคืนมันก็เลยบ่ถอก น่ะมันก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ข้าวกลัวแสง บ่ถอกเลยนะมองหันว่าถอกเลย นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่ด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยหัวล้านกับพ่อเฒ่างอแน่จ้า สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เลยจ้าสวัสดีจ้า